สวัสดีครับกลับพบกับช่อง GuWee Channel นะครับ มาวันนี้เราจะมาเปิดกล่อง Booster Bundle นะครับผมชุด Lost Origin นะครับ ก็นะหนึ่งกล่องก็จะมี6 Booster Pack นะครับ เนาะโอเค มา แกะเลย มาครับผมข้างในกล่องก็จะเป็น ประมาณนี้นะฮะกิราติน่านะครับ สวยนะ โอ้ข้างหลังก็สวย เอามาเลย ข้างในก็จะมีแค่เป็นซองอย่างเดียวเลยนะครับผม6ซองนะครับ ซองนะ ก็จะมีอะไรนะ โซโลอาร์คนะครับเซอร์ไนท์จำชื่อไม่ได้ <laughs> แล้วก็กิราติน่านะครับ เปิดซองนี้กันก่อนนะครับผม เปิดเลย กดตามครับ มาลุ้นกันนะครับผม จี้ไฟครับผม ริเลนัทลีฟ วิดดอมอาร์ม จินเกอัต ยูรา โนเวอร์ ฟอสเซอร์นะครับ กอมมี่นะครับ โอเป็นอู้ เอาละ เป็น โอ้ยเป็น Orbital V นะครับเป็น CSR นะครับ ไอ้ใบหนึ่งเป็น โอ้ ยอดเลยนะฮะ เปิดมาเป็นนี้เลย อันแรกก็มันอยู่ในชุดอะไรนะ VMAX Climax นะครับประมาณนี้ ก็ เก็บนะครับสองแรกผ่านไปนะฮะ ที่สองครับผมตอนที่สองก็จะเป็น เตอร์ไนท์นะครับผม เตอร์ไนท์นะ กันนะครับ ขาวนะ 1 2 3 4 ลุ้นกันครับผม เป็น การ์ดพลังจิตนะครับ Hunter นะครับ Preview นะครับผม กิติกี้ Dark Lash นะครับ Polygon นะครับ ไบนาเคิล ตีลอชนะครับ มาวิชนะครับลูบูชีตเป็นตัวฮาโลเป็น สวนานะครับผมและวันหนึ่งก็เป็น คาฟารีเท่านั้นนะครับโอเคไม่มีอะไร โอเค คือมันไม่ confirm อยู่แล้วเนาะ มาครับผมต่อไปก็เป็นซองโซโลอาร์คนะครับ สวัสดี3คนดูด้วยนะฮะมาลุ้นกันนะครับผม เป็นโค้ดดำนะครับ เป็น Energy โลหะนะครับ โรสเลช ปานิตรานะครับ ซอนนะครับ ตุยกราดี้นะครับผมโอนดิชนะครับโพลิวาล ฟาริง เลชนะครับผมและเป็น มิสฟลูนะครับและอีกใบหนึ่งเป็น เม กะโซนนะครับผม V นะครับนี่ ต่อไปครับซองที่ 4นะฮะ ครับ โอ้โหขาวเนาะสลับกันเลยนะ มาลุ้นกันครับผมเป็น Energy สายฟ้าครับ ฮาริยามะนะครับฮันเตอร์นะ โฮริวิชนะครับไบนาเคิล โซรัว ดักเลชนะครับ โรส ริชไรออกและเป็นเดวฮาโลเป็น โพสโคปนะครับใบหนึ่งเป็น โอป้านะครับโอเค สองซองครับ เป็นซองกีฬาตีน่าด้วย มาลุ้นกันครับผม ซองที่5นะครับผมซองกีฬาตีน่า เป็นโค้ดห้าดาวโค้ดดำนะครับ 2 3 4มาลุ้นกันนะครับ เป็น Energy น้ำครับผม อัดรีฟนะครับวิตเตอร์อาร์ม ฮิรายามะฮิริยามะนะครับ อินเกรชนะครับพารัช ตัว ปั๊บนะครับยูฮาโลเป็น DSR ครับผมเป็นแคนเดรานะครับ และอีกหนึ่งเป็น โดราเปียนวีสตาร์นะครับโอเคอยู่ โอเคหันไป5ซองนะ รอบนี้ไม่ลอยแล้ว คืออะไรเอ่ย มาผมแล้วซองสุดท้ายนะครับ เงางาม กันครับผม เป็น โค้ดขาวหมดลุ้นไปมั้ง <laughs> มาลุ้นปิกาจูเดี๋ยวเอาปิกาจูทองอีกตัวหนึ่งคุ้มเลยเนี่ย มาลุ้นครับผมเป็น Energy ต่อสู้นะครับเป็นสแคนนะครับ Lost Vacuum นะครับ Hosku Horsey มุครอกนะครับ ไรฮอนนะครับ วอปเปอร์ แกก้าแล้วก็เป็นหรือว่าโลเป็นแก้งกานะครับและใบหนึ่งเป็นกิสโกดนะครับโอเคเนี่ย สรุปนะครับผม แอดได้นะก็มันก็จะมีดำ ก็จะมีแบบฮิต3ซองนะครับผมแล้วก็ ไม่ฮิต3ซองพูดง่ายๆคือก็โค้ดดำ3โค้ดขาว3นะครับก็ถือว่า พอใช้นะสำหรับกล่อง6ซองนะครับผม <laughs> โอเคก็ถือว่าได้อยู่6ซองเอง ในราคาที่แบบ ไม่เกิน เอื้อมนะครับเพราะว่า อยู่ในกล่องนะกล่องสวยด้วย โอเคนะครับบล็อกนี้นะ ก็ ที่สุดน่าจะเป็นใบนี้นะครับผมเป็น CSR นะครับ Hospital V นะครับผม แล้วก็ มี V-Star นะครับผมโดราเปียนนะ Star CHR แล้วก็ V ครับออกเกือบครบเลทเลยนะ ก็มี CSR นะครับผมนี่แคนเดรานะครับ โดราเปียน V-Star นะครับแล้วก็ เมกา นะครับผมเมกาดิโซน V นะครับ
Wow.
ออกเกือบครบ ทุกนั่นเลยนะเลท ประมาณสุ่มนะครับก็สุ่มมา ก็ถือว่าโอเคนะครับผม คิดสามซองนะฮะ ครึ่งกันเลย <laughs> ใช่ก็ถือว่าเรทดีนะฮะ ได้เลย <laughs> แอดขออนุญาตเก็บหน่อยแล้วกันนะ <laughs> สวัสดี3คนดูนะครับ เงียบเหงามากเลยวันนี้ ระเบิดไป1กล่องนะครับสำหรับSword and Shield Lost Origin นะครับ Booster Bundle นะครับ Bundle ก็ฮิตมา3ซองนะครับเหมือนกล่องนึงมี6ซองเนาะก็ได้มา3ซองนะครับที่ออกค่อนข้างจะดีนะครับ ก็คือไม่ขาวนั่นเองก็คือดำนะฮะ มาแล้วก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแต่คลิปนี้จะสั้นเนาะ <laughs> โอเค คลามุยดีกว่า นะ โอเคในหน้ากล่องนี้นะครับแล้ววันนี้ก็ขออนุญาตตัวลาไปก่อนนะครับผมอันนี้จบคลิปนะขออนุญาตตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย